ทำไม Wega Pegaso ถึงเป็นเครื่องชงระดับเริ่มต้นที่ขายดีที่สุดของ Aroma ตุกติ๊กจะมาเล่าให้ฟังค่ะ Wega เนี่ยเป็นแบรนด์เครื่องชงจากอิตาลีที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความทนทาน ใช้งานง่าย มีดีไซน์สไตล์แบบเรียบหรู และที่สำคัญราคาของเขาเนี่ยจับต้องได้ง่าย เหมาะสำหรับผู้ที่อยากเริ่มต้นเปิดร้านกาแฟ แล้วลงทุนแบบเบาๆ โดย Wega Pegaso เนี่ยมีให้เลือกทั้งแบบ หนึ่ง หัวชง แล้วก็แบบ สอง หัวชง ต่างกันที่ขนาดของหม้อต้ม หก ลิตร กับ สิบ ลิตรครึ่ง ขนาดของเครื่องเขาก็แตกต่างกันด้วย หนึ่ง หัวชงเนี่ยนะคะ ขนาดเขาเนี่ยจะกว้างอยู่ที่ ห้าสิบสาม เซน ส่วน สอง หัวชงเนี่ยกว้างอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ เซน สอง หัวชงเนี่ยมีก้าน steam นะคะ ให้ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลย แต่ว่า หนึ่ง หัวชงเนี่ยมีก้าน steam ฝั่งเดียว อีกฝั่งหนึ่งของเขาจะเป็นน้ำร้อน แต่ว่า สอง หัวชงเนี่ยน้ำร้อนเขาจะอยู่ตรงกลาง หัวชง อี หกสิบเอ็ด ที่มาพร้อมกับระบบหมุนเวียนน้ำร้อน คงอุณหภูมิให้เสถียร Infusion Chamber เนี่ยออกแบบมาแบบพิเศษช่วยให้สกัดน้ำกาแฟให้ได้รสชาติที่ดีมากยิ่งขึ้น หม้อต้มทองแดงที่ให้ความร้อนแบบมีประสิทธิภาพและก็ทนทาน ระบบเติมน้ำอัตโนมัติที่ให้ระดับน้ำที่สม่ำเสมอตลอดการใช้งาน โครงสร้างของเขาเนี่ยเป็นสแตนเลสที่แข็งแรงทนทาน ดีไซน์สไตล์แบบเรียบหรู มีปุ่มตั้งระดับน้ำถึง สี่ ระดับ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ที่ปุ่มด้วยค่ะ มีมาตรวัดแรงดันปั๊มน้ำ แล้วก็หม้อต้มที่ช่วยควบคุมการทำงานของเครื่องให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ร้านของคุณเหมาะสำหรับ หนึ่ง หัวชง หรือว่า สอง หัวชง ตอนนี้เราจัดโปรร้อนแรงมากๆ หนึ่ง หัวชงราคาเพียงแค่ หกหมื่นเจ็ดพัน บาท สอง หัวชง ราคา เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ต่างกันแค่ สามหมื่น เท่านั้น และนอกจากนี้คุณก็สามารถจับคู่กับเครื่องบด แถมฟรีคูปองแลกซื้อวัตถุดิบจาก Aroma แล้วก็หลักสูตรอบรมกาแฟกับ Aroma Coffee Academy เข้ามาชมและก็ทดสอบเครื่องจริงกันได้เลยที่ Aroma Online Store Showroom หรือติดต่อตุกติ๊กที่ contact ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ